สวัสดีครับคุณผู้ชมเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับผมโสพล ณวรัตนาพงศ์นะครับวันนี้จะชวนคุยกันเรื่องของเด็กเยาวชนไทยกับการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญต่อการพัฒนาประเทศไทยต่อไปในอนาคตนะครับนายกรัฐมนตรีเองก็ให้พูดถึงเรื่องนี้พูดถึงการให้ความสำคัญกับเด็กๆกับการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆเพราะว่ามีเด็กสองโรงเรียนที่ไปสร้างชื่อให้กับประเทศไทยในการแข่งขันประกวดสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆที่ไต้หวันสองโรงเรียนที่ว่านี้มีโรงเรียนอุบลรัฐพิทยาคมจากจังหวัดขอนแก่นและก็โรงเรียนร่มเกล้ากาญจนบุรีจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับสองโรงเรียนนี้มีสิ่งที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นสมาชิกของโครงการ Move World Together เคลื่อนโลกไปด้วยกันด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมแต่ว่าโครงการนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงและมีหน่วยงานไหนเข้ามาสนับสนุนบ้างผมมีแขกรับเชิญสองท่านกับเด็กๆอีกกลุ่มใหญ่มากมาคุยกันในวันนี้นะครับท่านแรกที่เป็นแขกรับเชิญของเรานะครับคุณสารัตน์บุญโพภักดีรองผู้ว่าการกิจการสังคมของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยท่านที่สองนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจิตติมงคลชัยอรัญญาครับท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักบัณฑิตอาสาสมัครมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และอดีตท่านเป็นคณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยนะครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมจะถามคุณสารัตน์ก่อนว่าโครงการ
ครับ
Move World Together เคลื่อนโลกไปด้วยกันด้านสิ่งแวดล้อมและพลังงานที่มาที่ไปเป็นยังไงและกฟผ.เข้ามามีส่วนร่วมกับกิจกรรมนี้ยังไงบ้าง
โอเคครับก็การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะฮะเป็นหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบด้านพลังงาน
ครับ
แล้วก็ปัจจุบันเราต้องดูเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย
ครับ
เราก็จะมาคิดกิจกรรมว่าเราจะเผยแพร่ความรู้ด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมให้กับคนทั้งประเทศอย่างไร
ครับ
กลุ่มเยาวชนและพลังงานเอ้ยกลุ่มเยาวชนเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับ
อืม
ที่เราจับจ้องตรงนี้ไว้นะฮะเราก็เลยคิดโครงการขึ้นมาเอ่อ
ครับ
Move World Together
อืม
เพื่อต้องการสื่อสารให้เยาวชนเนี่ยสำนึกในเรื่องของพลังงานและสิ่งแวดล้อม
คือเป้าหมายหลักของโครงการนี้คือเป็นเด็กและเยาวชนเลย
ใช่ครับอายุระหว่าง
อืม
สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ปี
ครับ
นะครับคราวนี้การไฟฟ้าก็ทราบอยู่แล้วว่าเราเก่งเรื่องทางด้านช่าง
ครับ
ทางด้านเทคนิคนะครับ
อ่าครับ
เวลาจะทำเรื่องเกี่ยวกับเยาวชนเนี่ยเราก็ต้องไปหาภาคีนะเครือข่าย
อ่า ครับ
เราก็มองไปที่คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็สมาคมส่งเสริมศักยภาพและอัจฉริยภาพมนุษย์
ครับ ครับ
แล้วก็สำนักงานส่งเสริมสวัสดิการของเด็กเยาวชน
อืม
นะผู้ด้อยโอกาสและผู้สูงอายุ
ครับ
ของกระทรวงทรัพยากรนะครับ
ครับ
ความมั่นคงของมนุษย์เพื่อนำมาร่วมกันทำโครงการนี้ขึ้นมานะครับ
อืม ครับ
ในรายละเอียดของโครงการนี้ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยโดยดรจิตติเนี่ยก็ จะคิดขบวนการในการคัดเลือกโรงเรียนนะจากทั่วประเทศ
อืม มายังไง
มาอย่างไงนะครับแล้วก็มาฝึกมาคิดขบวนการในการคิดโครงงานต่างๆขึ้นมาพร้อมทั้งอาจารย์ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญใน
อ่าครับ
ในการต่อยอดหรือแนะนำโครงการของเด็กๆนะฮะ
ครับ
ว่าจะทำยังไงให้มันประสบความสำเร็จ
อืม
แล้วนำไปสู่นวัตกรรมตรงนี้ได้นะครับ
ครับกฟผ.เป็นเจ้าภาพของโครงการนี้แน่นอนทีนี้ขยับไปหาอาจารย์จิติในแง่ของอาจารย์
ครับ
ครับ
กับการคัดเลือกเด็กๆเข้ามาโครงการนี้มันมีความแตกต่างกับโครงการอื่นๆที่ผ่านมาอะไรยังไงบ้างอาจารย์ครับ
ครับ คือหลังจากที่กฟผ.ได้มา ประสานมาที่เรานะครับ
ครับ
เราก็นั่งวางแผนกันว่า ปัจจุบันนี้เนี่ยโครงการเรื่องสิ่งแวดล้อมพลังงานก็ดีเรื่องการพัฒนาเยาวชนก็ดีเนี่ย
ครับ
เขามีอะไรกันแล้วบ้างในประเทศไทย
อืม
นะเราก็พยายามคิดนวัตกรรมที่ไม่ให้ซ้ำแบบใคร
ให้แตกต่างไปจากเดิม
ให้แตกต่างโดยสรุปก็คือว่า เราจะไม่เน้นเรื่องการประกวดเรื่องนวัตกรรม
ครับ
เราจะไม่สอนเรื่องพลังงานสิ่งแวดล้อมแบบตรงๆนะแต่ว่าเราจะพัฒนาเยาวชนเพื่อให้เยาวชนเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่ที่เป็นที่พึ่งของประเทศไทยได้ในอนาคตขณะเดียวกันเนี่ยเยาวชนกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นแกนนำในการสร้างชุมชนที่ยั่งยืน
อืม ครับ อืม
นะ sustainable community ยั่งยืนยังไงคือยั่งยืนทั้งเรื่องพลังงานและสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องของอุดมการณ์ที่เขาจะไปดูแล
ครับ อืม
บ้านเมืองด้วยนะครับ
ครับ
กระบวนการที่เราจัดเนี่ยเราก็จะเปิดโอกาสให้เด็กนะฮะ เรียกว่าเป็นการเปิดโอกาสอย่างแท้จริงเพราะเราเปิดให้สมัครเข้ามาโดยเสรีได้ด้วย
ครับ
นะครับไม่เอาเด็กเก่งเอาเด็กที่สนใจอยากที่จะทำอะไรเพื่อบ้านเมืองเข้ามา
อืมให้เขาคิดโครงการเขาเองเลยว่าเขาอยากทำอะไรเข้ามา
เราจะ เขาเขาอาจจะมีจินตนาการมาก่อนแล้วนะฮะแต่ว่าจินตนาการนั้นก็ยังยังไม่ไม่ใช่
ครับ อืม
เขาจะต้องมาผ่านกระบวนการค่ายสามค่ายที่เราทำ
อ๋อ
นะฮะ ค่ายที่หนึ่งเนี่ยใช้เวลาประมาณห้าวัน
ครับ
นะฮะในค่ายนี้นี่เริ่มต้นเลยเนี่ยเราจะเน้นเรื่องการปลุกจิตสำนึกก่อนว่า
อืม
คุณเป็นเยาวชนเนี่ยคุณจะปล่อยให้ผู้ใหญ่มาดูแลบ้านเมืองเดียวไม่ได้ละ
ครับ
คุณต้องดูแลเองแล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปใช่ครับ
ต้องช่วยกันคิดช่วยกันทำ อืม
อันที่สองฝึกการทำงานเป็นกลุ่ม
ครับ
เพราะสังคมไทยเดี๋ยวนี้การทำงานเป็นกลุ่มเราเราเราอ่อนด้อยลงไปเรื่อยๆเราแพ้ต่างประเทศเพราะเราทำงานเป็นกลุ่มไม่เป็น
ครับ ครับ
อย่างที่สามเรามาฝึกเรื่องความคิดนอกกรอบฮะ ฝึกเลยว่าวิธีคิดนอกกรอบวิธีคิดสร้างสรรค์
อืม
คิดแบบเชิงเหตุเชิงผลคิดยังไง
อ๋อ
นะเป็นเน้นเรื่องทักษะการคิด
อ่าอ่าครับ
นะครับอย่างที่สี่เนี่ยถึงจะมาเติมเรื่องขององค์ความรู้เรื่องพลังงานสิ่งแวดล้อม
ครับ
เสร็จแล้วปล่อยให้น้องๆเขากลับไป
อืม
ไปดูว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมปัญหาพลังงานเนี่ยในโรงเรียนของเขาในชุมชนของเขามีอะไรบ้าง
ครับ
แล้วเสนอโครงงานเข้ามา
อ๋อ
โครงงานไหนที่มีการใช้ความคิดสร้างสรรค์ระดับสองขึ้นไปเนี่ย
ครับ
เราจะเชิญมาเข้าค่ายสอง
อืมนั่นคือขั้นตอนวิธีการซึ่งแตกต่างไปจากเดิมแน่
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
นะครับแต่คุณผู้ชมครับถ้าถ้าถ้ารายการนี้สามารถได้กลิ่นได้
นะ ครับ
ผมอยากบอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้กลิ่นของ <laughs> ข้าวเหนียวมันเตะจมูกผมมากเลยเพราะว่าที่เราไปได้รางวัลมามีมีได้มาเก้ารางวัลใช่ไหมอาจารย์คุณ
ฮะ ครับ ครับ ใช่
ฮะใช่ครับ
สารัตน์ครับ เก้ารางวัลสอง เก้ารางวัลจากสองสิ่งประดิษฐ์
สองสิ่งประดิษฐ์
ใช่
ซึ่งก็คือหนึ่งคือ
ตัวนี้ก็คือกระติบไฟฟ้า
กระติบไฟฟ้า
และสองคือ
เตาประหยัดพลังงานครับ
ไปดูกันเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวไปคุยกับเด็กๆด้วยที่เขาเป็นเจ้าของโครงการที่เขาคิดกันออกมาว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเชิญอาจารย์เลยครับเชิญน้องๆข้างหน้าเลยจ้าเชิญน้องๆเลยนะครับอ่าคนแรกอ่าเอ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 าอันนี้ก่อนแล้วกันอันนี้ให้แนะนำให้น้องเขาแนะนำก่อนว่าคืออะไรสิ่งประดิษฐ์นี้คืออะไรครับ
อ่า อ่าเชิญ
ครับ สิ่งประดิษฐ์ของเรานะครับก็คือกระติบไฟฟ้าครับ
ครับ
ซึ่งแปลกใหม่ไปจากเดิมก็คือว่ากระติบไฟฟ้าของเราสามารถทำให้ไอน้ำปกติให้เป็นไอน้ำยิ่งยวดได้ครับซึ่งจะเป็นการทำให้ข้าวเหนียวพองฟูและหอมมากยิ่งขึ้นครับในเวลาที่สั้นครับ
เร็วขึ้นกว่าเดิม
ใช่ครับ
ใช้พลังเงินน้อยลงกว่าเดิมใช่ไหมอาจารย์ผมผมผมเข้าใจถูกใช่ไหมครับ
ถูกครับ
ใช่ครับ
แต่เก้ารางวัลสองชิ้นสองชิ้นนี้ได้มาเก้ารางวัลกระติบกระติบอะไรนะกระติบไฟฟ้า
กระติบไฟฟ้า
กระติบไฟฟ้า
เราได้รางวัลอะไรมาบ้าง
เราได้รางวัล เกียรติยศจาก ในงานครับแล้วก็รางวัล
อืม
Special Award จาก ไต้หวัน
ครับ
รางวัล Special Award จาก กาตาร์
อืม
เกาหลีใต้ครับและรางวัล นวัตกรรมอันชาญฉลาดจาก
อืม
นักประดิษฐ์ไต้หวันครับ
ทีมไหนคือทีมกระติบไฟฟ้ามั้งไหนไหนไหนสมาชิกทีมไฟฟ้า
อ่าโชว์โชว์
มาข้างหน้ามาข้างหน้าเด็กเก่งต้อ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 งโชว์นะครับว่านี่คือเด็กที่ได้รางวัลกระติบไฟฟ้าแล้วที่ยืนกันทั้งหมดเนี่ยจะไม่หยิบข้าวเหนียวให้พี่กินเลยเหรอ
โชว์โชว์
ขอชิมได้ไหมครับว่าขอชิมหน่อยว่าข้าวเหนียวจากกระติบไฟฟ้าจะอร่อยขนาดไหนอันนี้สดๆนะคุณผู้ชมนะครับใช้เวลาเท่าไหร่นะใช้เวลาเท่าไหร่
เวลา สิบห้า นาทีครับ
สิบห้านาทีถ้าเป็นปกติใช้เวลาเท่าไหร่
เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีครับ
สี่สิบนาทีนั่นหมายความว่าประหยัดเวลาไปได้เยอะนะอาจารย์ครับประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งพลังงานด้วยครับมันร้อนจริงนะครับผมก็คิดว่าผมพูดแล้วผมก็ต้องชิมนะครับ นวัตกรรมแบบนี้ไม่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 เคยอาจารย์เท่าที่เคยเห็นมา จากสี่สิบนาทีเหลือยี่สิบห้านาที สิบห้านาที
สิบห้านาที
ครับ
ถือว่าถือว่าเร็วเร็วเร็วได้เยอะมากนะฮะ
เร็วฮะเร็วมากครับครับ ตรงนี้จดอนุสิทธิบัตรด้วยนะครับ
สิทธิบัตรแล้ว
ครับจดแล้วฮะ
เด็กๆมีอะไรพูดไหมครับกำลังอร่อยนะครับหอมมากนะคุณผู้ชมครับถือว่าน่าสนใจมากทีเดียวอ้าว
อืม
จากกระติบไฟฟ้ามีอีกชิ้นหนึ่งพาไปดูชิ้นต่อไปคือ
อ่าถอย
ครับก็นวัตกรรมเตาประหยัดพลังงานเชื้อเพลิงครับ
เตาประหยัดพลังงาน
ครับ
อืม
ก็คือเราออกแบบโครงสร้างให้สอดคล้องกับทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์พวก
อืม
Heat Transfer และ Thermodynamic ครับ
อืม
ซึ่งเตาของเรามีข้อดีต่างจาก จากเตาอั้งโล่ทั่วไปยังไงคือเตาของเราจะกักเก็บความร้อนและจะเป็นสองชั้นครับสามารถหมุนเวียนอากาศความร้อนอยู่ภายในตัวเตา
อืม
ได้หลายรอบแล้วก็ได้อยู่ได้นานที่สุด
อืม
ซึ่งประหยัดเชื้อเพลิงเป็นสามเท่าของโดยปกติ
อืม
อย่างเช่นเตาอั้งโล่ทั่วไปใช่ไหมครับเราประหยัดจุดเชื้อเพลิงในถ่านหนึ่งกิโลกรัมใช่ไหมครับได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงแต่ว่าเตาของเราได้สาม
ครับ อืมอืม
สี่ถึงหกชั่วโมง
สี่ถึงหกชั่วโมง
ครับ เตาอั้งโล่ทั่วไปคือหนึ่งชั่วโมงกว่าถึงสองชั่วโมงครับ
อืมอันนี้เราได้รางวัลอะไรมาบ้างลูก
อันนี้เราได้ทั้งหมดสี่รางวัลด้วยกันครับก็คือรางวัลแรกคือเป็นรางวัลของตัวงานเลยคือเป็นรางวัลเหรียญเงิน
ครับ อืม ครับ
จากงานไทเปใช่ไหมครับแล้วรางวัลที่สองก็คือเป็นรางวัล
อืม
Special Award
ครับ
จากไต้หวันทางไต้หวันได้เห็นความสำคัญแล้วก็ได้ให้มาแล้วก็อีกรางวัลคือรางวัล
อืม ครับ
Special Award จากเกาหลีครับ แล้วก็รางวัลสุดท้ายของเราก็คือรางวัล
อืม
Leading Innovation ก็คือรางวัลผู้นำนวัตกรรมครับ
อ่า
คือนวัตกรรมยอดเยี่ยม
อ่าเอาละครับผมเหลือเหลือเวลาสั้นๆอยากเรียนถามคุณสาระกับอาจารย์จิติว่าเห็นนวัตกรรมแบบนี้พัฒนาแบบนี้แล้วทางกฟผ.กับทางธรรมศาสตร์คิดว่าเราจะต่อยอดจากสิ่งเหล่านี้ของเด็กๆได้ยังไงบ้างเชิญคุณสาระสั้นๆเลยครับ
ครับ ครับก็ในส่วนของการต่อยอดนะฮะเราก็มองว่าจากสิ่งประดิษฐ์เนี่ยนวัตกรรมเนี่ยไปสู่ในเชิงพาณิชย์
ครับ
อันนี้ก็เป็นคิดคิดที่จะต่อยอดไป
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของการสนับสนุนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยเราก็มองว่ากฟผ.เนี่ยมีส่วนสนับสนุนและให้โอกาสเด็กๆและเยาวชนของประเทศ
ครับ อืมครับ
นะครับที่จะเอาฝันของตัวเองเนี่ยมามาทำฝันให้เป็นจริงนะครับ
ครับครับผม
และคงต้องการสนับสนุนโครงการนี้อย่างต่อเนื่องต่อไปครับ
ครับผมครับผมอาจารย์จิติเชิญครับ
ตอนนี้เรากำลังคิดต่อยอดนะครับว่าจากตรงนี้เนี่ยเราจะทำเป็นไซโลอบแห้ง
อืม
ปัจจุบันนี้เกษตรกรไทยมีปัญหาเยอะนะอย่างเช่นเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ยไม่มีลานตาก
ครับ อืม
นะหรือว่าพวกทำกล้วยตากทำเรื่องของลำไยทำเรื่องปลาแห้ง
ครับ
เราจะทำตรงนี้ระดับชุมชน
อืมครับ
เพราะว่าตัวนี้มันประหยัดพลังงานได้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ตัวนั้นก็เหมือนกันนะฮะตัวนั้นหุงข้าวทีเนี่ยมันลดถ้าเทียบกับวิธีการเดิมเนี่ยมันประหยัดได้ครึ่งหนึ่งตัวนี้ประหยัดได้สามเท่า
ครับ อืม ครับ
ประหยัดพลังงานและแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศในอนาคตด้วยคุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือเดินหน้าประเทศไทยในวันนี้ซึ่งมาให้ดูถึงความเก่งของเด็กไทยเยาวชนไทยซึ่งเราต้องช่วยสนับสนุนกันต่อไปนะครับวันนี้ผมและแขกรับเชิญทุกท่านทั้งเด็กๆและอาจารย์และก็กฟผ.ลาไปพร้อมกันนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ